อ่ะเด็กๆอ่ากลุ่มครูจะให้กลุ่มพี่เอ๋ยแกะกล้วย เสร็จแล้วขยำเลยนะลูกไปล้างมือหรือยัง เนี่ยนั่งอยู่ในนี้ล้างมือหรือยัง
ล้างมือ
ล้างมือหรือยังคะ
มันเค็มหน้าดูเลยนะ
ล้างมา
แต่จริง
ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้
ล้างมือเลยน้องค่ะ
เอาไม่น้อยเอาสามคนนี้เป็นคนขยันขยำก็พอ ต้นข้าวล้างมือยัง ไปล้างอ่ะพี่เอ๋ยแกะเลย แกะแล้วก็ยำเลยลูก
ไม่ต้องทำเยอะคนละเราแค่สามสองสามคนก็พอ
บีหนึ่งมาเอาไข่ไปตีอย่าทำวุบวับค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าวุบวับตะกล้องเจ็บไป
อย่าชิ้นออกอย่าหลีด
อนุบาลจะเรียนน้ำหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันได้ไหม
มีอดเขา
ใครมา
ไข่แถว
แล้วก็ตบเองเราอยู่คนละกลุ่มเปลี่ยนกัน
ตองมาเอาอะไรมาข้าว
เอ้ยพึ่งเอ้ย
พี่หนึ่งตีใส่นี่เลย
ไม่ง่ายไง
ตีใส่นี่เลย
น้ำปีก
เอาใส่ไปด้วยไม่เป็นไร
น้ำเลือ
พี่ปามใช่ไหมร่อนแป้งพี่ปามอยู่กลุ่มนู้นใช่ไหม
เดี๋ยวให้ผม
เอาอยู่กลุ่มนี้ใครอยู่กลุ่มนู้น
ที่สองครับ
เอาปามก็ได้ปามอยู่กลุ่มนู้นเอาแป้งไปร่อน
ใส่น้ำยาล้างจาน
หมดเลยค่ะ
คิวยาไม่ต้องทำวิธีขึ้นก็เห็นอะไรบอ
พี่จะปอกไข่อุ้ยมีขนไก่ด้วย
นี่จะได้ยิน
อันไหนอันนี้เอาออก
ไปร่อนเลย
มันต้องการขนุนค่ะแม่
ไปร่อนเลยนะร่อนอยู่สองรอบสามรอบ
อันนี้ออกเอาออก
ให้เห็นเลยว่าแต่ละกลุ่มทำอะไร
ไม่อยากให้เห็นครูไปกลุ่มดอกได้
เปลือกไข่
กลุ่มไข่มาเอาน้ำตาลกับครูเด้อ
ใครใส่ถุงมือก็ขยำไม่ต้องเอาออกเปลือกก็นั่นมันอ่ะเส้นมันอ่ะไม่ต้องออกดีจะได้เป็นเส้น
พอแล้วลูกพอแล้ว
เขายิ่งขูดในเปลือกมันก็ท
มันจะได้มีสี
ำจะได้
พี่นาง
มีเส้น
พี่นางว่าอันนี้ใช่ไหมมันมันไม่เอา
ก็ขยัน
ขยำคนอื่นช่วยก่อน
ก็ขยับคู่
ที่พี่สองไข่เน่าเหรอจริงด้วยไข่เน่าเหรอ
เฮ้ย
ไข่เน่าหรือเปล่าครับ
ไหนอ่ะ
มันสีแบบนี้อ่ะครับเสียดายอ่ะ
เอาช้อน
จริงเหรอครูขา
จริง
โอ้โหเต็มเต็ม
ไม่เป็นไรยังมีไข่อยู่เดี๋ยวครัวมาให้ใหม่
อุ้ยเสียดาย
มันใช้ไม่ได้
ตอบหมดแล้วครับ
ก็เหลือไว้กับหนูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครัวมาให้ใหม่
หวานนะเป็นคนกินบา
อันนี้
มันหวาน
ไข่กลุ่มไข่มาเอาน้ำตาลเด้อ
ไข่
ต้องต้องกินน้ำมะนาวร้อนนะ
ว้ายไข่เน่าไข่เน่ามาเปลี่ยนใหม่
ไข่นะ
เนี่ยอย่างอย่างหญิงเนี่ยชอบกินมะนาวอย่ากินอย่ากินสดและเย็นเด้อ
ไม่ดึงเอาไปใส่
เออ
ครูว่ามัน
จะไปอันนี้มะเร็งสบายเลย
เอาไปนะครูก่อนเฮ้ยจีดูอย่าเลยเอา
เรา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 เคยชินกับกินเย็นๆนะนะเอาไว้กินขาดความร้อน
ไม่เป็นไรตีเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้
เดี๋ยวมันร้อนโดนความร้อนก็หายเอง
เออ
ใส่ไก่ก็แบบนี้
กลิ่นก็ออกไปเลย
ไม่มีกลิ่นนะให้คุณนางดมดู
มันจุ้งร่วงซื่อๆมันกลิ่น
ทาน
เออ
อ่ะอันนี้เอามะนาวต้องใส่มะนาวนะ
อันนี้ก็พูดได้ว่าคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปุ่มน้องไม่ไปดู
มาเอาน้ำตาลไปใส่แล้ว
จะมีขี้มูกหยดลงครูก็ไม่ได้ว่าเพราะครูไม่ชิม
มันจะเค็มดีอยู่
ครูได้กินแล้ว รอบนี้เป็นของเรานะทุกคน
ไปไปดึงมือนี่ใส่อยู่
ทำเองกินเองนะคะ
ไปชิมจะจางใส่
จับไปจับไป
คนคนรีบคนเลยใครมีแต่ว่าคนนึงมาจับคนนึงจับหม้อ
เออคนนึงจับหมอเก้าจับหมอเก้าเก้าก็
ไม่ได้ทำต่าง
ไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้หรอกใส่เลยกัน
โอ้ยความจริงปรากความจริงปรากฏแล้ว
เอ้าใครสนิทกันเอากันครูขาทุกวันนี้ก็เน่าอีกเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาให้ดู
จับนักเอิญจับเป็น
เอาออกเลยมิ้นไม่ใส่แล้วนะพี่ใส่น้ำตาล
ไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้าไม่เหม็นไม่เป็นไรไข่ไข่ร้อนวันนี้เลยไข่ร้อนร้อน
กวนเลย
ไข่บกขา
กวนเออจับจับช่วยกันจับเด้อ
เยอะเยอะจริงๆเยอะจริง
สลับเป็นถ่ายรูปด้วยพี่สองสองถ่ายรูปด้วย